ข้อ ยี่สิบสาม สุเมธแช่น้ำอัดลมที่ยังไม่ได้เปิดขวดหนึ่งไว้ในช่องทำน้ำแข็งของตู้เย็น หลังจากนั้น สาม ชั่วโมง เขาหยิบออกมาจากตู้เย็นพบว่า น้ำในขวดยังคงมีลักษณะเหมือนเดิม แต่เมื่อเปิดจุกขวดออกกลับพบว่า น้ำในขวดกลายเป็นน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว ดังนั้นสุเมธควรสรุปว่าอย่างไร ข้อหนึ่ง เมื่อเปิดขวดน้ำอัดลมจะคายความร้อนให้อากาศนอกขวด ข้อสอง เมื่อเปิดขวดอากาศนอกขวดจะพาความร้อนไปจากน้ำในขวด ข้อสาม ความดันของก๊าซในขวดมีผลต่อจุดเยือกแข็งของน้ำในขวด ข้อสี่ ถูกทั้งข้อหนึ่ง สอง และสาม อ่ะ ทีนี้น้องค่อยๆนึกภาพตามนะ โจทย์ข้อนี้ น้องนึกภาพถึงการที่ อ่ะน้องซื้อน้ำมาขวดหนึ่ง อยากให้น้ำอันนั้นอ่ะเป็นน้ำแข็งถูกปะ ปรากฏว่า เฮ้ย พอปิดฝาปุ๊บแช่ตั้งนาน ยังไม่แข็งเลย ปรากฏว่าพอเปิดฝาปุ๊บ อ้าว แข็งเลยแป๊บเดียวเลยจริงปะ แสดงว่าเปิดฝาปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้น เขาก็เลยบอก เอ๊ะ เป็นเหตุผลของข้อหนึ่งหรือเปล่า เมื่อเปิดขวดน้ำอัดลมจะคายความร้อนให้อากาศนอกขวด ถามว่าทำไม เพราะว่าข้อนี้ไม่ควรจะถูกถูกไหม เพราะว่าอะไร น้ำอัดลมคายความร้อนให้อากาศนอกขวด จริงๆมันก็คายความร้อนได้อยู่แล้วจริงไหม ได้ตั้งแต่ตอนที่ อ่าใช่ ได้ตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่เปิดฝาแล้ว เพราะมันสามารถคายความร้อนผ่านผ่านฝาตัวนั้นมันได้อยู่แล้ว ฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่น่าจะเกี่ยว ข้อสอง เมื่อเปิดขวดอากาศนอกขวดจะพาความร้อนจากน้ำในขวด เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่ เพราะว่าข้อนี้หลักการเหตุผลคล้ายๆกัน คืออันนึงเป็นการคายความร้อนหนึ่งเป็นพาความร้อน พาความร้อนนี่ไม่ใช่เลยจริงปะ เพราะพาความร้อนนี่ต้องอาศัยตัวนำนะ ส่วนข้อสาม ความดันของก๊าซในขวดมีผลต่อจุดเยือกแข็ง นี่แหละคือสิ่งที่สำคัญมาก เพราะนึกภาพดูนะ ถ้าน้องปิดฝา ความความดันของน้ำอัดลมน้องนึกภาพดิ มันถูกอัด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 ไว้อะมันก็เหมือนถูกความกดอากาศเยอะมากถูกปะ มันก็ไม่แข็งสักที เพราะว่ากว่าที่มันจะแข็งได้มันต้องชนะแรงอัดขนาดเนี้ย แต่เมื่อไรก็ตามที่เราเปิดฝาปุ๊บ มันก็โล่งถูกไหม ไม่มีอะไรมากดปุ๊บ แป๊บเดียวก็แข็งแล้ว เพราะว่าใช้แค่ความเย็นไม่เท่าไหร่ก็แข็ง นี่คือเหตุผลของการที่ถ้าเอาน้ำอัดลมไปเปิดฝาปุ๊บ แรงดันของพวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เขาอัดลงไปเนี่ย ก็จะลดลง พอแรงดันตรงนั้นลดลงปุ๊บเกิดอะไรขึ้น จุดเยือกแข็งก็เลยถึงลดลง จุดเยือกแข็งก็เลยต่ำลงนั่น เอ้ยขอโทษทีค่ะ จุดเยือกเขาก็เลยไปถึงจุดเยือกแข็งเร็วขึ้น น้ำก็เลยแข็งเร็วนั่นเอง ฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อสามนะ